สวัสดีครับ ครับผมอยู่กับอีกหนึ่งหน้างานดันเนาะครับ คลิปนี้สิพามาเบิ่ง งานดันครับ ต่อเนื่องครับ M6240 เฮานี่แหละครับ ดัน ครับ แปลงนี้ก็ มีนาอยู่ 3 ไฮ่เนาะครับเฮ็ดเป็น 2 ไฮ่คือเก่าเหรอครับ เจ้าของนาเพิ่นว่าเอาโน่นนี่นะครับ เอาไฮ่นี่ครับมันโน่นอยู่นี่ สะลงมาใส่2ไฮ่ลงนี่ครับไฮ่นั่นกับไฮ่นี่ครับ แต่ว่าให้มันเป็นทรงเก่าครับ ก็คือเอาโน่นไฮ่นี่โน่นนี่ ลงมายายถมซื่อครับ คันแท้ขั้นกลางนี่ก็ให้เหลือครับ แล้วก็ไปขึ้นขั้นแดนขั้นพุ่นครับ ขั้นสองพุ่น หน้าเป็นทรงคือกันนี่ครับ ไฮ่นี่ กับฝั่งนั่นครับก็เป็นทรงคือกันแต่ว่าฝั่งนั่นเพิ่นบ่ให้เฮ็ดครับบ่ให้เอาลงมาเพิ่น คันแท้มันสูงแฮงครับทางนั้นถ้าเอาลงมา เดี๋ยวคันแท้ให้เทิงขึ้นไปพุ่นมันสิพังลงมาครับแต่หันก็พังลงมาหลายแล้วครับ เลยให้เฮ็ดฝั่งเดียวครับ ครับงานก็มาเฮ็ดผู้เดียวนะครับงานก็ได้ก็เอิ้นหมู่อยู่ดอกครับ เพิ่นก็ค่าตัดอ้อยเนาะซุ่มดัน รถใหญ่ดันดินนำกันก็ได้ ค่าตัดอ้อยเจ้าของบ่ทันแล้วอยู่ครับ กระเทิงมันราคามันบ่ได้กันพร้อมพุ่นล่ะครับ อันนี้ก็เป็นนาของแม่ป้าพ่อลุงของผมเองเนาะครับผมก็ บ่ได้รับของเพิ่นแพงเนาะครับ บ่ได้รับแพงครับ ก็คันหมู่มานำมันก็สิลุบเพิ่นเนาะครับมันก็บ่คุ้มค่าเพิ่นน่ะนะครับผมก็เลยเฮ็ดผู้เดียวน่ะนะ ของพี่น้องเนาะครับจักสิว่าจั่งใดเนาะเฮ็ด จ้างต่างว่านซอยกันไปนี่แหละครับ พึ่งพาอาศัยกันเนาะ มันก็บ่หลุบดอก ว่าพื้นหลุบก็ได้เฮ็ดไปก็ พอได้ค่าน้ำมันน้ำหยังก็เอาครับ นายังซุ่มๆอยู่นะครับเป็นนาค่ำเนาะ ผมคิดว่าอันสิเฮ็ด หลายรอบแล้วครับคิดว่านี่สิได้มาหลายยกแล้วครับ ตอนมาเบิ่งงานนั่นแจนั่นยังเป็นน้ำอยู่นะครับน้ำค่ำยังไหลออกอยู่ ก็มีตอใหญ่ครับตอหนึ่งอยู่นี่ เฮ็ดซ้ำเฮ็ดได้แหละครับเอา ผมก็บ่แม่นนักปรับมืออาชีพเนาะครับ ปีละงาน ดันนี่ หมานสุดก็2งาน ถึง3งานครับงานบ่ใหญ่ดอกครับทางบ้านแต่งานน้อยๆ นอกนั้นก็มีแต่งานไถแหละครับไถปั่นเท่านั้นล่ะ งานดันบ่มีหรอกครับปีละงานนี่แหละครับอย่างหมัน งาน2งาน ก็มาผู้เดียวเนาะครับ บ่มีผู้ถ่ายให้คือเก่า ก็สิได้ถ่ายเบิ่งเป็นช่วงเป็นช่วงไปแหละครับ หน้างานก็บ่ได้จูดเฟืองเนาะครับ นี่ บ่จูดแล้วครับ เอามาถมเป็นฝุ่นทั้งเบิดแล้วครับ เอาจั่งใดจั่งเบิ่งเป็นช่วงเป็นช่วงเนาะครับ เดี๋ยวผมก็สิเอาคันแทลงก่อนเนาะครับ ครับผมกะ ขอนไปให้นึงแล้วนะครับ กะบ่แล้วดีเนาะครับ ก็เหลือหมองต่อแล้วครับเอาไว้ถ้าให้แมคโครเฮ็ดครับเพิ่นว่าเดี๋ยวแมคโครสิมาเฮ็ดงานแถวนี้ครับเพิ่นว่าถ้าให้แมคโครออกให้ครับ ครับให้นี่ก็ได้เครื่องแล้วครับแต่ว่าดินมันล่มครับเฮ็ดบ่ได้ครับผม ก็สิได้ปาไว้ก่อนเนาะครับ ขุดตัวก็หลายครับมีแต่หากไม้ ตัวประมาณ 6-7 ตัวนี่แหละครับ ตัวฝังดินฝังนี่ พุ่นเอาขึ้นไว้น้ำคันแท้พุ่น ยังค่าอยู่ในนี่ก็หลายครับเคลียร์ดินออกไปบ่ได้ มันลมมันเละครับเดี๋ยวสิปาไว้ก่อนเนาะจังสิโง่กลับมาเฮ็ดใหม่ครับกะว่าดินมันแห้ง ก็สิเป็นงานหลายรอบนะครับหมดห้อยมันลม เป็นน้ำขึ้นมาเลยครับ ดันยากครับ เบิ่งสภาพรถก็จังสั้นแหละครับ คันตกมองมันลมมันก็จมลงไปจังสั้นแหละครับแต่ว่าก็บ่ค่าหรอกแต่ว่ามันเฮ็ดยากนะครับก็สิค่อยมาเฮ็ดเอาบัดนี้ ก็เหลือ ไล่ดินลงไปมันทั่วหั่นแล้วก็ขึ้นกันแท้ขั้นนี้ครับนี่ขึ้นกันแท้ขั้นนี้ ครับ ก็ยังหลายอยู่นะครับดิน เป็นน้ำขึ้นมาเลยครับ ต้นยางยังบวมเลยครับ สิตากไปก่อนนะครับเดี๋ยวจังสิมาเฮ็ดจัก อาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์พุ่นละครับจังสิมาเฮ็ด งานเฮาก็แล้วไฮ่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวพาเบิ่งก่อน กะบ่ทันได้แล้วดีปานใดครับ ขึ้นคันแท้เพิ่นน้อยๆไว้ เพิ่นอยากได้คันแท้น้อยๆครับนี่ ผมก็เก็บเรียบไปเลยนะครับ บางๆนะครับ หญ้ายังบาง เบิ่งตอเฟืองยังขึ้นมาอยู่ ดินมันเบิดก่อนครับ ได้แต่บางๆหนึ่ง หน้างานที่ได้ก็สิลักษณะนี้แหละครับ นี่ก็เหลือตอนี่ครับ ตอมันใหญ่ครับ ตอดูใหญ่ ตอดูใหญ่เลยเหรอ ฮากมันหลายครับ ซึ่งมันอยู่หิมพร้อมเนาะครับ มันอยู่จังซี่ เจ้าของนาเพิ่นบอกเองแหละครับ ว่าบ่ต้องเอาออกดอกตอนี่ เดี๋ยวเพิ่นสิให้แมคโครมาเอาออกครับ ไม้มันแดงๆงามๆเลยครับ เป็นตอดูว่าซั่น ผมก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับ ไฮ่นี่ ซุมนั้นก็สิเอาไว้จั่งซั่นล่ะครับ เดี๋ยวจั่งสิค่อยมาเก็บเอา ครับ แต่มาใกล้แล้วนี่เพิ่นก็บอกมีหม่องหนึ่งนะครับ เพิ่นให้ไปคูนดินให้นะครับ นั่น อยู่เถียงหลังนั่นล่ะครับ เพิ่นสิปลูกเถียงต่อออกไปคือครับ เพิ่นให้คูนดินหม่องปลูกเถียงให้ แต่ว่าเวลามันก็ค่ำแล้วนะครับ ผมก็สิได้กลับบ้านก่อนครับ มีธุระต้องไปอยู่ จั่งสิกลับมาเฮ็ดให้เพิ่นใหม่ครับ เอาคลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับ ไว้พบพ้อกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยครับ ขอบคุณที่กดติดตามเป็นกำลังใจให้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ